เกิดอะไรขึ้น เป็นอย่างมือหันอ่าสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ เกิดยังขึ้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ใดมาแล้วทักทายกันนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยค่ะ กดแชร์ให้นำนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ได้เลย มาเด้อค่ะ มาคุยกัน ทักทายกัน ที่แรกว่าจะทักทายตั้งแต่เที่ยงครึ่งพุ่นละ มาบ่ทันพี่น้องไปธุระมา มาช้าดีกว่าไม่มา มาฮอดช้าดีกว่ามาบ่ฮอด สวัสดีค่ะ ไปธุระมากันเลยไลฟ์บ่ทันว่าจะไลฟ์จักเที่ยงครึ่ง ปรากฏว่า <laughs> ปรากฏว่าบ่ายโมงจังได้มาไลฟ์เนาะ สวัสดีค่ะ ทักทายผู้มาผู้มาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ทักทายกันเด้อจ้ะเบิ่งเที่ยงนี้กินข้าวกับหยังน้อจ้ะ กินข้าวกับหยังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เนาะ อาจจะบ่บ่สะดวกคุยก็บ่เป็นหยังเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งย้อนหลังก็ได้ ผู้ใดมาแล้วจังมาคุยกันย้อนหลังก็ได้ มาพิมพ์ทักทายกันย้อนหลังได้คือกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้ามาแล้วทักทายกัน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ แดดฮ้อนฮ้อนค่ะ ทั้งอุบลพี่น้องไปข้างนอกมาบางค่ะนี้ แดดฮ้อน แดดฮ้อน สวัสดีค่ะ คุณบักถังครับนี่ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณหนูจานอยู่ทางใดกันเนาะจ้ะ มาแต่ไสกัน แดดฮ้อนเอ้า คือฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ ฝนกำลังจะมานี่ล่ะ เบิ่งเบิ่งสิแนมไปไกลๆเป็น เป็นแต่ฝนตกแห้งอยู่ค่ะ คือสิแม่นตกลัดทางยามไปรับลูกจากโรงเรียนคือว่านั่นล่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเบิ่งอาการฝนแล้วนะนะ <laughs> สวัสดีค่ะ ผู้ใดมาแล้วทักทายทักทายจากไส
แนมไปไกล
สัญญาณชัดเจนบ่จ้าหรือจังใดสวัสดีค่ะ อ๋อ อยู่ทางสระแก้ว อยู่ทางสระแก้วกระแดดค่ะ เพิ่นว่าคุณคุณหนูจานนี่อยู่อุบลจ้า อยู่อุบล นี่ก็อยู่อุบลคือกัน <laughs> อยู่ส่วนใดของอุบลเนาะจ้าเบิ่งหันก็ไปเลาะทั่วอุบลอยู่ได้เบิ่งหันนี่ สวัสดีค่ะ ทักทายกันเบิ่งอีหลาอุ๋งอิ๋ง โกอินเตอร์ไป Japan นะคะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ โอ้ย อันที่แรกไปพ้อป่าไผ่แหม อันพ่อโจพาหลามาเบิ่งป่าไผ่ถึงบ่ว่าซั่น นั่งรถมาสองชั่วโมงพ่อพ่อโจพาหลามา มาเบิ่งต้นไผ่นี่ติว่าซั่น <laughs> ปัตตานีโอ้ยได้โยน ได้โยนอีหยังก็เขาเอิ้นนนซ่าเนาะอืม ม่วนซะแล้วพี่น้องเอ้ย ไผ่เพิ่นก็บ่คือไผ่บ้านเฮาดอก ไผ่บ้านเฮาน่ะหกเป็นหกเธอสิบัวเอานอได้ <laughs> ไผ่บ้านก็เจ้าคือบ่เห็น มีหญ้ามีหยังเลยคือพี่น้องเออเนาะ นอก็บ่เห็น ถือใจหลายก็สิแม่นพ่อแหลมแล้วเนาะเอามาเฮ็ดบั้งไฟ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นจังใดล่ะมื้อวานนี่โชคหมานกับอีหลาบ่คะ กะตอนเว้าก็บ่ได้เว้าเบิดพี่น้องแต่ว่า ใบนั่นแปะใส่ในคลิปให้สุขุสุคนอยู่แล้วก็โพสต์อยู่เด้อค่ะสาวน้ำยืนนำบ่ได้ซื้อนะคะ คือโพสต์ซื่อๆโพสต์ซื่อๆแต่ว่าเป็นคนบ่ได้ซื้อคือว่านั่นล่ะเนาะก็ดีใจกับผู้โชคผู้หมานผู้ใดก็ทักมาแม่น้ำยืนคือสิได้หลายเนาะเพิ่นว่าค่ะกันเลยว่าขอบคุณได้หลายค่ะได้หลายหลาย <laughs> หาบเอาจนไพ่เซ่พุ่นล่ะก็เลยว่า อันจะเว้าหยังหน่อไม้ก็เลยว่า <laughs> เห็นโพสต์หนึ่งห้าเจ็ด <laughs> เห็นโพสต์ไอ้ที่นั่งอีหลาอุงอิงไฟบินเนาะเออไฟบิน อ่า ที จี หกเจ็ดหกแม่นบ่ว่าตานี้กับที่นั่ง สามแปด เค แต่ว่า มันจะมีเลขเลขมองหันสาวน้ำเย็นบ่แน่ใจว่าเลขหยังแต่ก็วงวงไว้ไปเอาของเพิ่นมาดอกมีผู้เพิ่นวงแล้วเพิ่นแชร์กันมาสาวน้ำเย็นไปเอามากะศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดบ่โอ้ทางลาวเพิ่นว่าหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดบ่มื้อวานนี้ ปาดเกือบเป็นสี่โตตรงๆเนาะพี่น้อง กะมานกันหลาย เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่อีหลาจะให้โชคหลายอยู่ได้พี่น้องเพราะว่าอีหลาอยากได้มาไล่ล้านหนึ่ง ก็คืออยากได้มาไล่ก็พอการใช้ล้านสังเกตอาการก็คืออีหลาจะถามอยู่ตลอดว่าพ่อมันสิฮอดล้านบ่ เพราะฉะนั้นอีหยังที่อยู่ใกล้ๆอีหลาอุ๋งอิ๋ง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะอย่าอย่ามา อย่ามาด่ามากับสาวน้ำยืนเด้อ สาวน้ำยืนสังเกตแบบนี้ไทยอีหลามีความว่า สมมติว่าอีหลาบอกว่ามาไล่หลาสิได้ล้านบ่จังซี่พอการใช้ว่าได้แน่นอนล้านจังซี่นะคือมันจะมีอหย่างวนๆเวียนๆอยู่หันเพื่อให้มาไล่ของอุ๋งอิงถึงล้านนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นสังเกตเอาดีๆเด้ออันนี้อันนี้คือเป็นการบอกพี่น้องได้อยู่ แต่สิมานบ่มานนี่บ่ฮู้แล้วก็บ่ได้ให้งมง่ายนะแต่สังเกตมาหลายเทื่อแล้วสมมุติว่ายามจะปิดฤดูกาลยามจะเปิดฤดูกาลหรือว่ายามจะมีกิจกรรมหยังอีหลามักจะเว้าว่ามักจะเว้าแบบเหมือนกับเป้าหมายน่ะนะคะเหมือนมีเป้าหมายอ่าแล้วปัตตานีมันต้องเป็นไปตามเป้าหมายที่อีหลาว่านะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะผู้ใดบ่เชื่อก็ให้หนีไปไกลๆเด้อ <laughs> แต่สาวน้ำยืนถามว่าเป็นหยังสาวน้ำยืนคือบ่ถืกเพราะว่าสาวน้ำยืนเป็นบ่ได้ซื้อนะนะคะก็คือบ่ได้ซื้อก็บ่ถืกเท่านั้นตัวแม่นบ่ล่ะพี่น้องถ้าซื้อก็ถืกค่ะอืมก็บ่ต่ำร้อยดอกถ้าเป็นซื้อนี่เนาะ <laughs> หาบเอาจนไพ่เสียพุ่นล่ะแต่ว่าบ่ได้ซื้อนะนะพี่น้องถ้าซื้อก็ถืกค่ะเพราะว่าโพสต์นี่คนเบิ่งนี่ถืกอยู่ตลอดเรื่อยๆแล้วก็สังเกตดีๆพี่น้องยังมีอีกยังวนๆอยู่นี่ละนะคะ <laughs> ยังวนๆอยู่นี่ละว่าซั่น <laughs> อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลในความรู้สึกมันจะเป็นรู้สึกแบบนั้นนะคะพี่น้องมันจะวนๆเวียนๆอยู่แถวๆอีหลานี่ล่ะนะคะ เพื่อให้มาไล่ อ่ามาไล่เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงของอีหลาอุ๋งอิ๋ง ล้านแตกพี่น้อง ตอนนี้หกแสนกว่าแล้วนะคะ <laughs> จะเป็นจังสั่นเด้อพี่น้องเด้อสังเกตสังเกตเนี่ยเจ้าก็คือคือข่อยอยู่แม่นบ่คะ เป้าหมายอุ้ยคนคิงลุก เป้าหมายชัดเจนมากเป้าหมายคือล้านเพราะฉะนั้นวิธีการจะได้ล้านคือจังใด พ่อพ่อแม่แม่ต้องโชคดีค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ของอีหลาอุ๋งอิ๋งต้องโชคดีค่ะ ว่าไปนำคนคิงลุกไปนำ เออนะ <laughs> อันนี้เป็นความรู้สึกเป็นความรู้สึกส่วนบุคคลเด้อพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นนี่นี่อีหลีเด้อพี่น้อง เว้าเว้าเว้าสู่กันฟังว่านี่คือนี่คือเขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะข้อสังเกตเนาะ เอาบัดตานี่เอาแล้ว <laughs> บ่ได้อยากเข้าห้องน้ำเด้พี่น้องคนคิงลุกเอาคนหัวลุกว่าเศร้าอะไรบัดตานี่ นั่นนั่นเห็นบ่พี่น้องมันมีหยังอยู่เด้อมันมีหยังอยู่ คนมีของอยู่นะคะ เราเราสังเกตสาวน้ำเย็นจะสังเกตเห็นแบบแบบนี้อยู่เรื่อยๆอยู่นะคะพี่น้องแม่นบ่คะ เพราะว่ามาไล่อีหลาจะต้องถึงล้าน แล้ววิธีการจะถึงล้านเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ต้องโชคดีค่ะ <laughs> พ่อพ่อแม่แม่ต้องโชคดีค่ะมาไล่ถึงจะถึงล้านเนาะ มาคุยกันคุยกันคุณสำราญสวัสดีค่ะเออมือนี่ขอความมาทางนี้ไหม คุณอะไรเนี่ย คุณอะไรเนาะนี่สวัสดีค่ะ คุณสมบัติเหรอคะสวัสดีค่ะสาวน้ำยืนสวัสดีค่ะ คุณณัฐพร สวัสดีครับผม เมื่อวานพ่อพ่อแม่แม่อีลาเอียงก็คะ คือสิมานเนาะครับมานค่ะมานมานเห็นหลายๆคนมาคอมเมนต์นะคะเพราะว่ามัน ทางต่างประเทศเพิ่นเนาะเพิ่นออกรางวัลของเพิ่นน่ะ มันตรงๆเลยนะนะพี่น้องอืม มานมานหลายค่ะมานหลายแห้งนะคะ อ่า เมื่อวานอ่านอ่านแล้วน้องสาวได้ไปเอียงก็ค่ะนี่รีแลกครับเอียงนี่รับพลังใหม่ๆจะได้มีแรงมาสู้งานต่อเพิ่นว่าเนาะจ้าไปพิษกันกับหมาประเทศญี่ปุ่นอยู่นั่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วบ่ อุ๋งอิงไปพิษกันกับหมาประเทศญี่ปุ่นอยู่นั่น สงสัยว่าหมาญี่ปุ่นมันฮ้องคือกันกับหมาไทยว่าว่าซั่น อัน คุณหนูจานอยู่สว่างวีระวงศ์เนาะจ้าเนาะจ้ามีคนได้โชคนำน้องสาวครับเพิ่นว่าแต่ผมก็เอาบ่เบิดทุกโตขนลุกอีหลานำอีหลาครับว่าซั่น กะ ผู้ผู้ จังไดล่ะผู้ดวงดีก็ได้คือว่านั่นล่ะพี่น้อง น้องมีบารมีมีพลังศรัทธาต่ออาชีพและมีใจรักกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีหลาจะให้ทุกคนกลับคืนเช่นกันครับเพิ่นว่าพี่สาวน้ำยืน ก็น่าจะแบบนั้นนะคะเพราะว่าสังเกตเนาะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็จะโชคดีอยู่เรื่อยๆนะคะบ่ บ่บ่ อีหยังล่ะ บ่ไกลจนเกินไป <laughs> บ่ไกลจนเกินไปคุณรัชพลขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคนลึกลับจำปีหอมเจ้าก็คือคือข่อยอยู่เพิ่นว่าค่ะ <coughs> คือคือกันนี่ล่ะนะคะ เห็นว่าสาวน้ำยืนโพสต์เมื่อวานนี่อยู่ทั้งเพจนะสาวน้ำยืนบอกว่า <laughs> รู้นะคิดอะไรอยู่ว่าซั่นแล้วมันวงเล็บไปสามวงแค่นั้นพี่น้องก็คือ หกเจ็ดหกสามแปดและ ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดเนาะ ซื้อจังได้ก็ถูกแม่ <laughs> ซื้อบ่เท่านั้นล่ะสาวน้ำยืนบ่ได้ซื้อนะคะ <coughs> คุณอุมาพรสวัสดีค่ะคุณมาลัย สวัสดีค่ะทำงานจ้าเพิ่นว่าอ่ะทำงานอย่างมีความสุขพี่น้องผู้ใดว่างก็คุยกันผู้ใดบ่ว่างมาทักทายย้อนหลังนะคะพี่น้องช่วงนี้ก็ติดตามคลิปกับอีหลาอุ๋งอิ๋งในการทัวร์ญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆมีความสุขกันไปกับการติดตามอีหลาอุ๋งอิ๋งติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่วนศิลปินท่านอื่นๆอ่าท่านอื่นๆโอ้เดี๋ยวนะ กะมีหยังกะเคลื่อนไหวกะจังเว้าสู่กันฟังพี่น้องอันนี้ก็เว้าบ่หลายเด้อเพราะว่าแค่เปิดมาทักทายว่าผู้ใดโชคดีกับอีหลาแน่ แล้วก็ ตอนนี้ติดตามลูกสาวแม่นบ่เออเป็นจังใดแน่เห็นลูกสาวไปเที่ยวมีความสุข มีความสุขไปนำซะแล้วพี่น้องขอให้ทุกๆคนเฮงๆปังๆในการติดตาม น้องลาครับเพิ่นว่าแม่นค่ะให้พี่น้องได้ ได้ม่วนได้มีความสุขพี่น้องเอ้ยอืมส่วนเรื่องโชคลาภวาสนาก็อย่าไปจริงจังอีหยังมันมากมายพี่น้องถ้าผู้ใดมักกะจัดไปผู้ใดบ่มักกะผ่านไปนะคะบ่ต้องไปจริงจังแล้วก็เบิ่งอีหลาอุ๋งอิ๋งยามขึ้นเวทีฮ้องเพลงม่วนๆการแสดงด้านหน้าเวทีให้เฮาได้เบิ่งเน้นเบิ่งอีหลาเนาะเบิ่งกิจวัตรประจำวันจังซี่นะคะพี่น้องส่วนโชคลาภวาสนานี่มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลมันแล้วแต่บุญพาวาสนาส่งเพิ่นว่านะคะผู้บ่มักเขาเจ้าก็บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าบ่ได้รวยย้อนเลขก็มีค่ะพี่น้อง <laughs> แฮงหลายว่าซั่นแม่นบ่ บ่ได้รวยย้อนเลขแฮงหลายพี่น้องแม่นบ่เขาเจ้าบ่มักบ่ซื้อเออบ่สนใจแม่นบ่ก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าทำการทำงานก็แฮงรวยน่ะนะพี่น้องค้าขายแฮงรวยรวยกว่าซื้อเลขอีกซื้อเลขก็คือว่าหวยก็คือหายนะนั่นแหละนะคะ ซื้อถือก็มีความสุขซื้อบ่ถือก็เศร้าไปคือว่าเนาะอืม ค่ะ ม่วนๆกันไปพี่น้องติดตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งอย่าคิดหยังหลายอย่า อย่าอย่าแบบอิหยังก็ อย่าอย่าซีเรียสคือว่าเนาะยิ้มพี่น้องยิ้มแม่นค่ะอันยิ้มเก่งๆนี่แสดงว่าหมานเด้เนาะ <laughs> ผู้ใดยิ้มเก่งๆนี่แสดงว่าโชคดีขนาดนี้เนาะคุณวิชัยสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะทุกกำลังใจเด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานม่วนๆทั้งอุบลฮ้อนเอาหลายค่ะ ฝนคือสิมาแห้งมื้อแลงซ่อมเบิง ซ่อมเบิง <laughs> ซ่อมเบิงแล้วฝนฝนเป็นตามาแห้งค่ะพี่น้อง ไปเลาะมาเบิ่งหันนี่กะ ข้างนอกก็อากาศฮ้อนฮ้อนฮ้อน เหมือนกันกับสระแก้วสระแก้วก็ร้อนเพิ่นว่าตอนนี้ทั้งใดฝนตกเนี่ยค่ะมีฝนตกบ่ คำว่านี่ตกแห้งเด้อค่ะอยู่อุบล ตกแห้งกับตกแห้งตอนเฮาไปรับลูกจากโรงเรียนนี่ล่ะพี่น้อง เลิกการเลิกงานจังว่าอู้ยลึกตนพี่น้องเฮายามเลิกงานแล้วฝนตกน่ะเนาะจักสิไปรับลูกจังยังอันผู้รถยนต์รถเก๋งก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าผู้มอเตอร์ไซค์จังซี่แหมพี่น้องเอ้ย ลางลางเทื่อเฮาแนมเบิ่งนี่แบบพาลูก แข่งฝนเปียกฝนไปเลยเด้พี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าก็ต้องฟ้าวเมือน่ะเนาะก็เลยแบบโอ้ยจะมาตกก็ตกแต่ยาม ยามยามกลางคืนซะเนาะ <laughs> ตกยามกลางคืนซะว่าซั่นแม่ค้าตลาดแลงนี่โอ้ยพี่น้องว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่มื้อวาน ทะลึตนกำลังกางของแล้วใหม่ๆแบบ กับข้าวกับน้ำเอียงแบบเนี้ยเนี่ยตลาดสาวน้ำเย็นจะผ่านไปเห็นพอดีตลาดไอ้สุนีเนี่ยนะคะเพราะว่าไปรับลูกจะผ่านจะผ่านไปพอดีฝนเทลงมาพอดีเขาเจ้ากำลังแบบตั้งสิ่งตั้งของแบบโอ้ยกับข้าวกับน้ำอันแม่ค้าผู้ขายกับข้าวกับน้ำน่ะนะขายยำขายหยังนี่มันต้องมันต้องโชว์ของแบบหลายๆแม่นบ่พี่น้องฝนสาดมาลมมาจังซี่เนาะ โอ้ยลึกตวนจับใจพี่น้องเลยจักสิว่าจังใด ตกยามใดบ่ตก ตกยามแลงว่าซั่น <laughs> ตกยามแลงว่าซั่นเอาใจซอยกันพี่น้องเอาใจซอยกัน ทำงานอยู่กรุงเทพค่ะเพิ่นว่า อีหยังก็คะนี่ บ่ตกค่ะสาวน้ำยืนเพิ่นว่าอ๋อคุณสำราญเนาะขอบคุณหลายๆค่ะอ่าสวัสดียามบ่ายโมง สิบสี่นาทีครับเพิ่นว่า คุณถาวรเนาะ โชคดีบ่คะมื้อวานนี่หมานกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งบ่ ดีใจนำเด้อผู้หมาน ผู้บ่หมานก็งวดหน้าเบิ่งดีๆสังเกตมาลัยอีหล่าสิได้ล้านนะเพราะว่าอีหล่าขอไว้ล้าน มาลัยหล่าสิฮอดล้านบ่ต้องฮอดวิธีการฮอดจะทำยังไงว่าซั่น ให้พ่อพ่อแม่แม่มันหมานซั่นตัวนะลูกเนาะ ถ้าพ่อแม่หมานบัดนี้ก็ลูกก็สิได้มาลัยล้านเด้อบัดนี้ <laughs> บ่ถูกเลขก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่า <coughs> ได้งาน ได้งานมื้อละสองสามเที่ยวก็หมานหมานแล้วครับเพิ่นว่าขอโทษได้หลายค่ะแม่นเฮ็ดหยังน้อค่ะสองสามเที่ยว ไป ไป เฮ็ดงานหยังน้อค่ะถามได้อยู่บ่ล่ะฮึ <laughs> ถามได้อยู่บ่คะอ้าวโชคหมานมันกะ ความหมานของแต่ละคนบ่คือกันเนาะพี่น้องลางเทื่อค้าขายขายดิบขายดีก็หมานพี่น้องอืมบางคนก็ นี่ล่ะ เฮ็ดงาน หน้าที่การงาน หน้าที่การงาน บ่มีปัญหาก็ถือว่าหมานก็ถือว่าโชคดีคือกันพี่น้องเอ๋ย ผู้ลางคนก็ถือเลขหมานนี่ล่ะนะคะ <laughs> อันผู้ใดถือเลขหมานก็มาไล่อีหลาในเด้อ <laughs> มาไล่อุ๋งอิงด้วยนะว่าซั่นเนาะผู้ใดบ่มีเบอร์แม่หน่อย ทักมาสิเอาให้นะคะ อย่าไปหาโอนให้ทั่วทีปเด้พี่น้อง อย่าไปหาโอนบัญชีอื่นที่บ่แม่นบัญชีแม่หน่อยเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดบ่มีบัญชีใด ทักมาสิเอาให้พี่น้องเอ๋ย โอเคเฮาจะคุยกันบ่หลายนะพี่น้องเพราะว่าสาวน้ำยืนต้องการคลิปที่บ่ยาวจนเกินไปเป็นการทักทายเว้าจากันเนาะกะได้เห็นหน้าเห็นตากันแน่ อ่า มื้อวานนี้ มื้อวานนี้ตกใจการประมวลผลอันทั้งเพจแม่พี่น้องโอ้ยเนาะ สาวน้ำยืนเป็นอยู่เด้เป็นอยู่สองเดือนต่อเนื่องพี่น้อง ประมวลผลเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหรียญว่าซั่นสรุปสองเดือนบ่ได้เงินจักบาทนะคะ เป็นอยู่ได้ลางเทื่อก็ตกใจอยู่พี่น้องเฮ็ดคลิปลางเทื่อ ผู้บ่เจอก็บ่เป็นหยังเนาะผู้เจอนั่นที่สาวน้ำยืนเห็นมีน้อง สิงสองฝั่งบ่เพิ่นว่าผมก็เป็นคือกันเอื้อยว่าซั่น จักเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องตกหล่นบ่หรือจังใดฮึระบบ เอ ไอ เขาเจ้าตกหล่นบ่ฮึ เฮาเห็นแบบคลิปมันมีเหรียญเกิดขึ้นอยู่นะพี่น้องแต่บัดที่นี่ประมวลผลแบบร่วมเบิดน่ะร่วมเบิดกลายเป็นบ่มีเหรียญน่ะนะ <laughs> แล้วเฮาบ่ฮู้จักจะติดต่อไสอีหยังจังใดเลยนะ สรุปเฮาก็บ่ได้เงินนำเขาเจ้าไปเลยจังซี่นะ อ๋อ ขับรถส่งของครับ เพิ่นว่า บารมีเทพีอุ๋งอิ๋งค่ะ เพิ่นว่า อ้าว มันหมานจ้ะ มันหมาน มื้อละสองสามเที่ยวก็หมานแล้ว คือว่าเนาะ ค่ะ โชคดีค่ะ เดินทางไกลๆไปส่งของหม่องใดค่ะ ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ อีหยังก็ค่ะนี่ยายบอกว่า ฝนทางอำนาจเจริญกำลังตกจ้า เพิ่นว่า สำพ่อเด้อ ฝนตกอำนาจเมืองอุบลฮ้อนฮ้อน สงสัยกำลังจะมาทางนี้ ฟังพยากรณ์อากาศอุบลราชธานีมีอยู่ได้ล่ะ มีอยู่ฝนมื้อนี้ก็สิเป็นตอนแลงนั่นล่ะเนาะ จ้ะ เป็นตอนตอนแลง ตกแลงก็ดีค่ะ แต่ว่าอย่าตกตอนสี่ห้าโมงแลงแล้วกัน ให้ตกจักสามทุ่ม สามทุ่มพี่น้องก็ยังบ่ทันได้เก็บ เก็บของ ตกหลังเที่ยงคืนไปซะเถอะว่าซั่น <laughs> อุ้ย สั่งฝน <laughs> สั่งฝนก็ได้ว่าซั่น <laughs> สั่งฝนได้อีกต่างหาก ปาด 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 เอาละ เอาละ พี่น้องเบิ่งละได้จักนาทีแล้ว เอาคลิปนี้สั้นๆส่ำนี้ก่อนเนาะ เป็นการไลฟ์สั้นๆ อุ้ย ว่าไลฟ์สั้นๆ สิบเก้านาทีแล้วตัวนี้ ยี่สิบนาทีพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันต่อเด้อ ม่วนๆค่ะ เดี๋ยวสาวน้ำยืนจังจะมาคุยใหม่ว่างยามใด แวะมาทักทายยามนั้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามอยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ